คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีการเร่งความเร็วที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง อาร์ บี นะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ สวัสดีครับน้อนๆคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีการเร่งความเร็ว หรือว่าสปีดต้นที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง อาร์ บี นะครับ ก็คือ แบ็คขวานั่นเองนะครับผม เราก็จะมาดูนะครับว่าตำแหน่ง อาร์ บี นี้ top ห้า อันดับจะมีใครกันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องการเร่งความเร็ว หรือว่าสปีดต้นก็ค่อนข้างที่จะสำคัญกับนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรับหรือว่าเกมบุกนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ คาร์ลอส อัลเบอร์โต นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติบราซิล มีการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ skill boost ปฏิกิริยามีการเพิ่มการเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อัลเบอร์โต ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เราก็ไปดูอันดับที่ สี่ กันนะครับ อันดับที่ สี่ ตกเป็นของ ฮาคิมี่นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติโมร็อกโก มีการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เลยนะครับ ส่วน skill boost สมดุลไม่มีการเพิ่มการเร่งความเร็วนะครับ ก็ฮากิมี่เลยได้อันดับที่ สี่ ไปนะครับ ถ้ามี skill boost มาเพิ่มก็น่าจะติดอันดับ หนึ่งในสาม เลยนะครับ สำหรับฮาคิมี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ไปครับ เราไปดูอันดับที่ สาม กันนะครับ ตกเป็นของ พิวลิตลามนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติเยอรมนี มีการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยนะครับ ส่วนทางด้าน skill boost ฝีเท้ามีการเพิ่มการเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ฟิลิปลามก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับพิวลิตลาม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ร่างนี้นะครับ ไปครับเราไปดูอันดับที่ สอง ตกเป็นของ คาฟูนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติบราซิล มีการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลยนะครับ skill boost ปฏิกิริยา มีการเพิ่มการเร่งความเร็วนะครับแต่เราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ คาฟูก็จะวิ่งก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับอันดับที่ สอง โอเคครับผมเรามาถึงอันดับที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับ อันดับที่ หนึ่ง อาร์ บี นี่เป็นของเขาเลยนะครับตำแหน่งนี้ ก็คือเจ้าคันเซโลนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สัญชาติโปรตุเกส การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ส่วนทางด้าน skill boost ปฏิกิริยามีการเพิ่มการเร่งความเร็วมานะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ การเร่งความเร็วของเจ้าคันเซโลก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ เลยได้อันดับที่หนึ่งไปนะครับ ในตำแหน่ง อาร์ บี การจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีการเร่งความเร็วที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง อาร์ บี ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม